สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมสิมาเว้าถึงนะครับ หัวข้อการเลือกซื้อควายนะครับ การซื้อควายผ่านช่องทางออนไลน์นะครับบ่ว่าสิเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ว่าทุกมื้อนี้นะครับการซื้องัวซื้อควายนี่ก็สะดวก นะครับ สะดวก เพราะว่าเราสามารถซื้อขาย กันผ่านมือถือได้แล้วนะครับ ผ่าน ช่องทางออนไลน์นะครับ เพราะว่ายังคือจั่ง Facebook เพิ่นก็สิมีกลุ่มมีหยังจั่งซี้นะครับ ให้เกษตรกรหรือว่าคนที่สนใจอยากซื้อ ซื้อควายไปเลี้ยงจั่งซี้นะครับ ได้ เข้าไปเบิ่งแล้วก็สามารถเลือกซื้อได้ แต่ว่าการเลือกเลือกซื้อควายผ่านช่องทางออนไลน์นี่ครับ มันมีความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงสูงจั่งใดก็คือเรามีโอกาสที่ถูกโกงนะครับ ถูกโกงจากพวกมิจฉาชีพนะครับ นะครับ แล้วก็ อาจสิ อีก อีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจสิได้ควาย ที่มันบ่ตรงตามที่ อ่า คนขายประกาศขายนะครับ มันก็สิมีบางคนนะครับ ที่ตั้งใจสิมาโกงนะครับ แต่ว่าคนที่เพิ่นขาย คนที่เพิ่นที่มี อ่า ขายประจำในช่องทางของเพิ่น ตัวนั้นมันก็ อ่า ก็มีความน่าเชื่อถือก็มีคือกันครับ บ่แม่นว่า อ่า ใน ใน ในช่องทางออนไลน์ คือจะใน YouTube ใน Facebook นี่สิโกงทุก ทุกเจ้าบ่แม่นนะครับ ก็คือส่วนน้อยล่ะครับที่ ที่ตั้งใจสิมาโกงนะครับ ก็คือบางคน อาจสิปลอมมาใช้เฟซปลอมมา อ่า เพื่อ ประกาศขายควายราคาถูกถูกนะครับ ควายตัวงามงามนะครับ ราคาถูกถูกจั่งซี้นะครับ แล้วก็ ตั๋วนะครับ หลอกกิน อ่า เงินมัดจำนะครับ ส่วนมากนะครับสิเจอนะครับ สิเจอ สิเจอหลายนะครับ ที่ผมอยู่ในกลุ่มซื้อขายควายนี่ครับ ในกลุ่มควายนี่ครับ หลายหลายกลุ่มนะครับ ก็สิ อ่า มีหลาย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 เคสนะครับ ที่เจอปัญหาเกี่ยวกับ การถูกโกงนะครับ เพราะว่าบางคนนะครับ เกษตรกรบางคนนี่อาจสิบ่ค่อย บ่ค่อย บ่ค่อยเก่งในเรื่องของการใช้ อ่า Facebook หรือว่า YouTube จั่งซี้นะครับ บางเทื่อเห็นราคาถูกก็ บ่ได้เบิ่งบ่ได้เช็กรายละเอียดดีดีนะครับ ก็เลย เฮ็ดให้เราถูกโกงได้นะครับ สำหรับวิธีการนะครับ วิธีการที่เรา บ่อยากถูกโกงนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเราสะดวกเลยก็คือ ไปเบิ่งตัวจริงเลยครับ ขอเข้าไปเบิ่งตัวจริงเลย ตัวนี้ เราสิเห็นตัวเป็นเป็น แล้วก็ เราสิได้ตัดสินใจได้ว่าเรามักบ่ แล้วก็ไปจับไปบายเบิ่งจั่งซี้นะครับ มันก็ มันก็สิเป็นการดีนะครับ แต่ว่าถ้าเรา อ่า อยู่ไกลแรงจั่งซี้นะครับ อยู่ไกลแรงจั่งซี้ เราบ่สะดวกจั่งซี้นะครับ ก็ต้อง อันแรกเลยนะครับ ก็ต้องเบิ่ง เช็ค เช็ค อ่า คนขายนะครับ รายละเอียดของคนขายจั่งซี้นะครับ ก็คือเราเช็ค เช็คพวกโปรไฟล์นะครับ ก็คือ อ่า คนขายผู้นี้นะครับ เราเช็คเบิ่งดีๆนะครับว่าเพิ่นเคย เพิ่นเคยขายมาหลาย มาโดนบ่จั่งซี้นะครับ เคยแบบว่าใช้ Facebook มา Facebook มาโดนบ่นะครับ เพราะว่าส่วนมากนะครับ ส่วนมากคนที่พวกมิจฉาชีพที่มันมาโกงนี่ครับ มันสิ มันสิตั้งชื่อ อ่า มันสิมาสมัคร Facebook ใหม่ๆนะครับ เป็น พวกสมาชิกใหม่ๆ สมัครเข้ามาใหม่เพื่อมาโกงจั่งซี้นะครับ เราก็ต้องเบิ่งว่า อ่า คนที่ขายนี่ขายมาโดนหรือยัง Facebook ใช้มาโดนหรือยังนะครับ มี Facebook นี่มี มีการเคลื่อนไหวบ่ มีการโพสต์การหยังบ่นะครับ อิหยังจั่งซี้นะครับ ให้มีโพสต์แบบหลายๆแหน่นะครับ บ่แม่นว่าสมัครเข้ามา Facebook นี่บ่มี บ่มีการโพสต์การหยังเลย เข้ามาก็มาโพสต์ขายควายอย่างเดียวอิหยังจั่งซี้นะครับ บางเทื่อมันก็ มันก็คือแบบ คือตั้งใจมาโกงเลยล่ะนะครับ ก็ต้องเบิ่งนะครับ แล้วก็เช็คพวก อ่า เช็คคนขายเช็คหยังให้ดีนะครับ เราก็สิได้ช่วยลด อ่า การที่ถูกโกงได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องถามรายละเอียดนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับการรับประกันนะครับ กรณีที่ อ่า เรามั่นใจได้แล้วว่า อ่า คนขายคนนี้บ่โกงแน่นอนนะครับ เป็น Facebook ที่ใช้อีหลี แล้วก็มีควายอีหลีจั่งซี้นะครับ เราก็ต้อง สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการรับประกันนะครับ การรับประกันตำหนิต่างๆนะครับ ที่ อ่า คนขายรับประกัน หรือว่ารับประกันท้องอิหยังจั่งซี้นะครับ ให้คุยกันให้เข้าใจนะครับ ว่ามีส่วนใดที่รับประกัน แต่สมมุติว่ารับประกันท้องจั่งซี้ สามารถสิตรวจท้องได้บ่ หรือว่ามีเอกสารหยังยืนยันได้บ่อิหยังจั่งซี้นะครับ คุยให้ละเอียดเลยนะครับ อาจสิยากแหน่นะครับ คุยให้มันละเอียด เพราะว่าเราก็ลดความเสี่ยงของเรานะครับ ลดความเสี่ยงเรา เผื่อเราซื้อมาเราบ่ถูกใจจั่งซี้มันก็ลำบากนะครับ ลำบากใจทั้งคนซื้อคนขายนะครับ อ่ะ แล้วก็เรื่องที่เจอกันดู๋ๆนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ <coughs> เรื่องของความสูงนี่แหละนะครับ ความสูงก็บางคนซื้อมา คนขายอาจจะสิวัดได้สมมุติ หนึ่งร้อยสี่สิบ อิหยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่ามาฮอด คน อ่า คนซื้อใหม่ เจ้าของใหม่มาวัด ได้หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อิหยังจั่งซี้นะครับ ก็คุยกันให้มันเข้าใจนะครับ เพราะว่าบางเทื่อการวัดก็บ่อาจสิแบบ อาจสิ บ่ บ่ บ่คือกันนะครับ <coughs> เพราะว่าจังหวะควายมันบ่นิ่งอิหยังจั่งซี้มันก็อาจสิเป็นไปได้ แต่ว่าก็ให้บวกลบกันไว้นะครับ บวกลบบ่เกินจักเซนจักเซนก็ว่าไปนะครับ ให้รับประกันเลยนะครับ นี่แหละครับ ก็คือซุมื้อนี้เนาะครับเนาะ มันก็ มันก็ อ่า สะดวกการซื้อขายควายนะครับ ก็มีหลายๆกลุ่มนั่นแหละนะครับ ใน Facebook นี่ ส่วนมากสิใน Facebook นะครับ ใน Facebook มันก็ อ่า นี่ล่ะ ใน Facebook สิถูกโกงหลายนะครับ ส่วนมาก ส่วนใน YouTube นี่ ส่วนมากมันก็สิมี อ่า คนไปถ่ายให้นะครับ หรือว่าเจ้าของฟาร์มเพิ่นเฮ็ดช่องของเพิ่นเองนะครับ เจ้าของควายเพิ่นเฮ็ดช่องของเพิ่นเองจั่งซี้ อ่า โอกาสของการถูกโกงมันก็สิน้อยนะครับ แต่ว่าก็สิเป็นรายละเอียดของ การพวกรับประกันอิหยังจั่งซี้นะครับ ก็ตัวนั้นก็มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ ที่เจ้าของคนซื้อคนขายคุยกันเองนะครับ คุยกันตกลงกันนะครับ แต่ว่าส่วนใน Facebook นี่ก็ต้องระวังนะครับ พวก สื่อปลอมๆนะครับ สื่อพวกสื่อปลอมที่แบบบางเทื่อนะครับ บางเทื่ออาจสิปลอมชื่อ ชื่อคือกันนะครับ ชื่อคือกันกับเจ้าของจริงๆอิหยังจั่งซี้นะครับ สมมุติว่านาย เอ นะครับ เป็นคนขายอยู่ในกลุ่มอิหยังจั่งซี้ เคยขายมาโดนแล้ว มีโตมีตนจริงนะครับ บางคนพวกมิจฉาชีพมันก็สิปลอมเป็นชื่อนาย เอ นะครับ ปลอมเป็นชื่อนาย เอ ชื่อคือกัน รูปคือกันอิหยังจั่งซี้นะครับ ให้พี่น้องให้เบิ่งดีๆนะครับ มัน มันมีความเสี่ยงสูงที่ ที่แบบบางคนบ่รู้นะครับ คิดว่า บางคนคิดว่า เอ๊ะ น่าสิเป็นผู้นี้อีหลีอิหยังจั่งซี้นะครับ อาจสิเป็นนาย เอ จริงๆนะครับ อิหยังจั่งซี้ โดยที่บ่ได้เช็ก บ่ได้เช็ก อ่า โปรไฟล์ของ Facebook ดีๆนะครับ ก็มีโอกาสสิถูกโกงได้ แล้วก็ส่วนมากเลยนะครับ ก็เบิ่งราคานะครับ เบิ่งราคานั่นล่ะ พวกสิมาโกงบางเทื่อมันสิตั้งราคา ราคาถูกกว่าปกติหลายนะครับ มันสิบ่สมกับตัวควายจั่งซี้นะครับ ให้พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องได้ระวังนะครับ ถ้าเป็นการดีก็คือเราไปเบิ่งเลยครับ ถ้าสมมุติว่าเรามักตัวนี้อีหลีอิหยังจั่งซี้นะครับ ก่อนสิซื้อหรือว่าแชตสอบถามกับคนขายเลยนะครับ ถ้าเขาให้รายละเอียดแล้ว ถ้าเราคิดว่าอยากไปเบิ่งนะครับ อยากสิเข้าไปเบิ่งก็คือเข้าไปเบิ่งเลยนะครับ เราบ่ต้อง ผม ในความคิดของผมนี่คือ อยากให้เข้าไปเบิ่งสิได้เห็นตัวตน ตัวจริงๆนะครับ แล้วก็ ว่าเรามักบ่นะครับ ว่าเรามักบ่ เรา อ่า ถูกโฉลกกับเพิ่นบ่ กับควายตัวนี้บ่ อิหยังจั่งซี้นะครับ เราก็สิได้ซื้อแบบ อ่า สนิทใจซื้อแบบบ่ต้องคิดอิหยังนะครับ บ่แบบสบายใจนะครับ บ่ บ่ต้องมาแบบ ถูกโกงเรื่องของการหลอก หลอกให้โอนเงินมัดจำอิหยังจั่งซี้ แล้วก็ ปิดบล็อกเฟซหายไปเลยนะครับ เงินก็บ่แม่นน้อยน้อยนะครับ ควายแต่ละตัวนะครับ เงินมัดจำบางเทื่อมันก็สองสามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็แล้วแต่จั่งซี้นะครับ มันก็เป็นเงินที่หลายนะครับ สำหรับเกษตรกรเรานะครับ อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับสิเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ซื้องัวควายนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ก็เช็คให้มันดีนะครับ จั่งสิบ่ถูกโกงนะครับ อ่ะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ